สวัสดีครับวันนี้พามาดูผลงานการปักเสื้อของร้านเรานะครับสำหรับงานวันนี้เป็นเสื้อแจ็คเก็ตแขนยาวนะครับพร้อมปักโลโก้โดยวันนี้จะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตแขนยาวพร้อมปักโลโก้ของบริษัท Retailing นะครับของน้องๆทีมช่างนะครับ ของบริษัท Retailing นี่นะครับ โดยปักโลโก้ที่หน้าอกด้านซ้ายเป็นของ ซี พี Retailing แล้วก็ปักด้านหลังเป็น Technician Coffee นะครับเป็น งานเสื้อ สามสิบ ปีของบริษัท Retailing ของ ซี พี นะครับโดยลูกค้าได้สั่งปักเสื้อกับเรานะครับเป็นเสื้อแจ็คเก็ตแขนยาวนะครับปักหน้าอกด้านซ้ายแล้วก็ปักด้านหลังนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจอยากปักสกรีนเสื้ออยากสั่งตัดเสื้อก็สั่งกับเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตเสื้อแขนสั้นแขนยาว งาน Sublimation หรือว่างานต่างๆก็สามารถสอบถามมาได้นะครับรับรองราคาไม่แพงแน่นอนนะครับ นี่นะครับผลงานของร้านเรานะครับ